สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผักกาดทัชกรกิติรัตน์กุล นักวิชาการชีวะบริษัท GAMMACO ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งาน เครื่องวัดอุณหภูมิและจ่ายแอลกอฮอล์อัตโนมัติ พร้อมขาตั้งรุ่น K9 PRO ค่ะ เครื่องวัดอุณหภูมิตัวนี้ของเรานะคะ มีช่วงวัดอุณหภูมิอยู่ที่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ผู้ใช้สามารถที่จะเลือกหน่วยการวัดได้ สอง หน่วยด้วยกัน ก็คือหน่วยองศาเซลเซียสค่ะ และก็องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ได้ทั้ง สอง หน่วยเลย ใช้ระยะเวลาในการตอบสนองเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ มีระยะในการวัดนะคะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ และก็บริเวณหน้าจอนะคะ เราเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี ค่ะ อ่า ตรงนี้เลยหน้าจอ แอล อี ดี นะคะ แสดงผลเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ ผู้ใช้สามารถเลือกใช้งานได้กับแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าถ่าน เอ เอ จำนวน สี่ ก้อนค่ะ หรือว่าจะเป็นสาย ยู เอส บี Type C ก็ได้ค่ะ และการติดตั้งนะคะ ก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะติดตั้งการใช้งานไว้บนโต๊ะ แขวนผนัง หรือว่าใช้กับขาตั้งแบบปรับระดับได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของหัวฉีดนะคะ ตัวนี้มีหัวฉีดทั้งแบบสเปรย์และก็แบบเจลเลยค่ะ โดยรองรับของเหลวที่ใช้บรรจุนะคะ ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร กันเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูวิธีการใช้งานและก็วิธีการติดตั้งกันดีกว่าค่ะ สำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็จ่ายแอลกอฮอล์ของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นหัวฉีดแบบสเปรย์ใส่มาให้ก่อนนะคะ ถ้าผู้ใช้ต้องการจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นชนิดเจลนะคะ เรามีอุปกรณ์ตัวนี้ให้ค่ะ เป็นหัวฉีดที่ใช้สำหรับเจลแอลกอฮอล์นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ผู้ใช้ถอดตัวทองเหลืองตรงนี้ออกนะคะ บริเวณด้านล่างตัวเครื่องค่ะ ให้หมุนออกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนหัวฉีดค่ะ จากหัวฉีดสเปรย์เป็นหัวฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ ผู้ใช้จะเห็นนะคะว่าตรงนี้ก็คือหัวฉีดแบบสเปรย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแบบเจลนะคะ ที่ใส่ให้ในกล่องค่ะ ก็ให้ผู้ใช้ดึงหัวฉีดตัวสเปรย์ออกนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกง่ายๆเลยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ใส่หัวฉีดแบบเจลเข้าไปแทนที่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะ จะรองรับการจ่ายไฟ สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกก็คือผ่านทางอะแดปเตอร์ แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะคะ ผู้ใช้จะเห็นว่ามีช่องบริเวณด้านข้างตัวเครื่องนะคะ ให้นำสาย ยู เอส บี Type C ของเราเสียบเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ผู้ใช้นั้นนำอะแดปเตอร์ตรงนี้นะคะ ต่อเข้ากับไฟบ้านได้เลยค่ะ ก็เป็นการจ่ายไฟให้กับเครื่องตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ การรองรับไฟของตัวนี้นะคะ ให้ดูที่บริเวณด้านหลังตัวเครื่องค่ะ จะมีฝาปิดตัวนี้นะคะ ผู้ใช้ก็เปิดออกมา จะเจอกล่องที่เป็นลังถ่านนะคะ ให้ผู้ใช้นั้นหยิบออกมาได้เลยค่ะ ผู้ใช้หยิบออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีน็อตอยู่ที่ฝาข้างบนใช่ไหมคะ ให้ใช้ไขควงไขออกมาค่ะ อ่า พอไขออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเจอลังถ่านแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้ถ่าน เอ เอ สี่ก้อนนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่าเครื่องนะคะ ด้านข้างเครื่องค่ะ เราจะมีปุ่มทั้งหมดสองปุ่มด้วยกัน ก็คือปุ่มบน แล้วก็ปุ่มล่างค่ะ ตัวปุ่มบนนะคะ จะเป็นการกดเพื่อยืนยันค่ะ ส่วนปุ่มล่างนะคะ เป็นการเลือกตัวเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกตัวเลือกไหนค่ะ เรามาดูที่หน้าจอกันเลยค่ะ หน้าจอของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มบนก่อนค่ะ เครื่องจะพาเราไปโหมดการตั้งค่าหน่วยของอุณหภูมินั่นเองค่ะ โดยจะเปลี่ยนได้สองหน่วยนะคะ ก็คือหน่วยองศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็หน่วยองศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ให้กดปุ่มล่างเพื่อดูตัวเลือกนะคะ ว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง โอเค เมื่อกดได้แล้วค่ะ เลือกเราเลือกได้แล้วเรียบร้อยนะ เราก็กดที่ปุ่มบนเพื่อทำการยืนยันค่ะ ทีนี้เครื่องจะพาเราไปที่โหมดการตั้งค่า โหมดการวัดอุณหภูมินั่นเองค่ะ โหมดแรกเลยก็คือโหมด body ค่ะ คือวัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ ต่อไปเป็นโหมดเขาค่ะ ก็คือการนับจำนวนนั่นเอง แล้วก็โหมด Surface ค่ะ คือการวัดอุณหภูมิพื้นผิวนะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะว่าจะเอาโหมดไหน โอเค เราจะวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ให้กดปุ่มบนเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ เครื่องจะพาเราไปที่โหมดถัดไปค่ะ คือการตั้งค่าอุณหภูมิเพื่อแจ้งเตือนการเป็นไข้นั่นเองค่ะ ว่าเราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ให้เครื่องทำการเตือนนะคะ ร้องเตือนว่าเมื่อถึงอุณหภูมิค่าที่เราตั้งไว้ก็จะทำการร้องว่าเอ้ยอุณหภูมิที่เท่านี้สูงเกินนะคะ อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ เมื่อกดได้แล้วก็ให้กดปุ่มบนเพื่อยืนยันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโหมดการตั้งค่าเสียงนั่นเองค่ะ เราจะมีระดับเสียงตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่เลยค่ะ ศูนย์ก็คือปิดเสียงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเลือกระดับเสียงได้แล้วนะคะ ก็กดปุ่มบนเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โหมดต่อไปนะคะ เป็นโหมดของภาษาค่ะ เราสามารถเลือกได้หลายภาษาเลย หรือว่าเราจะปิดไม่ให้พูดก็ได้นะคะ จะมี off ใช่ไหมคะ ก็คือปิดเลยไม่ให้ได้ยินเสียงพูดนะคะ แต่เราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เลือกได้ก็กดปุ่มบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ โหมดถัดไปนะคะ คือโหมดความแรงนะคะของสเปรย์ที่พ่นออกมาเลยค่ะ โดยจะเป็นระยะเวลานะคะของสเปรย์ที่พ่นออกมานั่นเอง ในส่วนนี้นะคะเลือกได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสองเลย ว่าเราจะให้ระยะเวลาของสเปรย์ที่พ่นออกมานั้นนานแค่ไหนนะคะ เลือกได้แล้วก็กดปุ่มบนอีกทีนึงค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าของเครื่องแล้วค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับวิธีติดตั้งนะคะ เรามีวิธีติดตั้งทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือติดตั้งเข้ากับผนังค่ะ ให้ผู้ใช้นะคะนำน็อตนะคะที่เราให้ไปเจาะเข้ากับผนังได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีที่สองนะคะ ก็คือวิธีใช้งานโดยการวางบนโต๊ะนะคะ ให้ผู้ใช้นะคะนำถาดรองที่เรามีให้นะคะ ติดตั้งตัวเครื่องเข้ากับถาดรองแล้วก็วางใช้งานบนโต๊ะได้เลยค่ะสำหรับวิธีที่สามนะคะ ก็คือเป็นวิธีการติดตั้งกับขาตั้งแบบปรับระดับได้นะคะ โดยเราจะมีตัวช่วยก็คือตัวนี้ค่ะใช้ตัวนี้นะคะ ติดตั้งกับตัวถาดรองของเราที่บริเวณข้างหลังนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานกับขาตั้งปรับระดับได้นะคะ หลังจากที่ผู้ใช้นะคะทำการติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าเครื่อง พร้อมทั้งเสียบแหล่งจ่ายไฟให้กับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่แอลกอฮอล์กันค่ะ โดยให้ผู้ใช้เปิดฝาบริเวณด้านบนเครื่องออกนะคะ แล้วก็ทำการเติมแอลกอฮอล์ได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการปิดฝาบริเวณด้านบนได้เลยค่ะ ทีนี้เครื่องเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ อ่าเรามาลองใช้งานกันเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะตัวเครื่องของเรานะคะ จะแสดงอุณหภูมิค่ะ ที่บริเวณหน้าจอนะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์พ่นออกมาค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นสเปรย์นะคะ เป็นหัววัดสเปรย์ก็คือแอลกอฮอล์เราจะเป็นน้ำเหลวนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการเก็บรักษาและก็ข้อควรระวังในการใช้งานนะคะ หากผู้ใช้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ค่ะ ควรตั้งอุปกรณ์ของเราให้อยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ อย่างน้อยเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนการใช้งาน ควรที่จะเก็บอุปกรณ์ให้ห่างจากความร้อนและก็ความชื้นค่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้นั้นไม่ได้ใช้งานนะคะ แนะนำให้เก็บลงกล่องหรือว่าถุงเพื่อป้องกันฝุ่นค่ะ และผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อที่ผู้ใช้เลือกใช้นะคะ ควรที่จะได้รับการรับรองโดยอย.และในส่วนของแบตเตอรี่ที่เลือกใช้ค่ะ ก็ควรได้รับมาตรฐานด้วย เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของบริษัท GAMMACO ค่ะสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด